ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีให้กันทั้งหมดเนี่ยสองคู่นะครับ ส่งตรงจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหนึ่งคู่ แล้วอีกคู่หนึ่งเป็นทางด้านของแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ น่าสนใจมากครับสำหรับสองคู่ที่จัดมาให้วันนี้นะครับ ทางด้านของเหลาร้อยหลาวันนี้ก็อัดแน่นจัดเต็มอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อคืนก็อิ่มหนำสำราญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรองที่ลีดยูไนเต็ดครึ่งลูกนะครับ กินเต็มแล้วก็อาจจะใครรองที่ปปก็ได้ครึ่งหนึ่งไปนะครับ สะดวกสบายกันเรียบร้อยแล้ว วันนี้มาต่อกันอีกสองคู่ครับ คู่แรกนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับเป็นนัดแรกที่เจอกันในรอบตัดเชือกนะครับสี่ทีมสุดท้ายนะครับ ปีนี้เนี่ย เหลืออังกฤษกับสเปนนะครับทางด้านของอังกฤษเนี่ยมีทางด้านของแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับทางด้านของสเปนเนี่ยมีเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็อีก ทีมหนึ่งก็เป็นทางด้านของบียาร์เรอัลนะครับผม ทั้งหมดเนี่ย เรียกกันได้ว่าถ้วยปีนี้แชมเปี้ยนส์ลีกไม่อยู่อังกฤษก็อยู่สเปนหรือว่านะครับก็ต้องดูรอบนี้ครับว่า ทีมจากอังกฤษจะชิงกันเองหรือเปล่านะครับหรือทีมจาก ทางด้านของสเปนจะชิงกันเองหรือเปล่านะครับผม คู่แรกครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกเลยนะครับเปิดราคามากันแบบนี้เลยนะครับเรียกกันว่าแพงหูฉี่เลยครับทางด้านของคู่ที่สองครับไป กันที่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเป็นทางด้านจ่าฝูงอย่างฟูลแลมนะครับการันตีเลื่อนชั้นไปเตะพรีเมียร์ลีกในปีหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดบ้านรับการเยือนของ Nottingham Forest ก็ยังลุ้นเพลย์ออฟแล้วก็อาจจะลุ้นเลื่อนทีม เลื่อนชั้นนะครับอัตโนมัติอยู่นะครับยังมีที่ว่างสำหรับอีกหนึ่งทีมนะครับที่จะเลื่อนชั้นนะครับเพราะว่าฟูลแลมเนี่ยคะแนนห่างไปแล้วนะครับทางด้านของอีกทีมนึงก็เป็นทางด้านของบอร์นมัธนะครับที่ ลุ้นขับเคี่ยวที่จะไปเลื่อนชั้นอัตโนมัติกันนะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของฟูลแลมครับเปิดบ้านเนี่ยแล้วก็เปิดราคาที่หนึ่งลูกเต็มนะครับกับ Nottingham Forest นะครับวันนี้เนี่ย ราคามาเนี่ยวันนี้แพงเลยนะครับทั้งสองคู่นะครับ จะต้องดูกันก่อนครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูที่คู่แรกกันก่อนครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของเรานะครับแล้วก็เป็น วี ไอ พี ของเราด้วยครับสำหรับคู่นี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าวันนี้เปิดบ้านพบการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับเตะกันตีสองตรงครับที่อิติฮัดสเตเดียมอุณหภูมิเจ็ดองศาท้องฟ้าครึ้มเลยนะครับทางด้านของเรอัลมาดริดก็ปราบทีมจากอังกฤษมานะครับเข้ามาสู่รอบนี้นะครับ โดยที่ปราบเชลซีมานะครับคู่นี้เจอกันมาหกครั้งนะครับเจอกันบ่อยทีเดียวนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แมนซิตี้ครับเพิ่งชนะมาได้นะครับในปีที่แล้วในปี สองพันยี่สิบ นะครับขอโทษทีนะครับสองต่อหนึ่งทั้งสองนัดนะครับทั้งไปและกลับเลยนะครับสกอร์สูงด้วยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นทางด้านของ เรอัลมาดริดครับชนะได้ในปี สองพันสิบหก ครับเสมอกันในบ้านของแมนซิตี้เนี่ย ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกันในปี สองพันสิบสอง นู่นเลยครับศูนย์ประตูอ่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งในบ้านของแมนซิตี้แล้วก็เรอัลมาดริดชนะในนัดแรกนะครับสามประตูต่อสองนะครับ นัดนี้นัดแรกจะเป็นยังไงก็ต้องมาดูครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ก่อนเลยครับ ทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยเฝ้าบ้านมาสามนัดนัดนี้ก็ต้องเป็นนัดที่สี่นะครับที่จะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของผู้มาเยือนอย่างเรอัลมาดริดนะครับทางด้านของแมนซิตี้หกนัดหลังที่ผ่านมาแพ้แค่นัดเดียวก็คือแพ้ให้กับทางด้านของลิเวอร์พูลใน เอฟ เอ คัพนะครับ สามสอง ที่เหลือเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยถล่มวัตฟอร์ดไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นชนะไบรตัน สามศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล สามสอง ครับเสมอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ ศูนย์ศูนย์ เสมอลิเวอร์พูล สองสอง ครับแล้วก็ชนะแอตเลติโกมาดริดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านของแมนซิตี้ก็ปราบทีมจากสเปนมานะครับ ทีมร่วมเมืองมาดริดอย่างแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลมาดริดนะครับ ทางด้านของผู้มาเยือนบ้างครับผลงานล่าสุดนะครับที่ผ่านมาได้ก็แพ้กับเชลซี แล้วก็ เบียดเอาชนะมาได้ในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเลยนะครับ เรอัลมาดริดนัดล่าสุดนะครับเพิ่งชนะโอซาซูน่ามา สามหนึ่ง ชนะเซบีย่ามา สามสอง แพ้เชลซี สามหนึ่ง ในเวลานะครับ แล้วก็เบียดชนะมาได้นะครับแล้วก็ชนะทางด้านของเคตาเฟ่มา สองศูนย์ ชนะเชลซีมา สามหนึ่ง ในนัดแรกที่เจอกัน ในการไปเยือนนะครับแล้วก็ไปเยือนเซลตาบิโกชนะมาสองประตูต่อหนึ่งทางด้านของเรอัลมาดริด ทางด้านของสถิติน่าสนใจมากครับมีสกอร์ต่ำอยู่แค่นัดเดียวที่เจอกับเคตาเฟ่ที่เหลือเนี่ยสกอร์สูงทั้งนั้นนะครับทางด้านของแมนซิตี้นะครับ ยิงได้เกือบทุกนัดครับมีนัดเดียวที่เสมอกับแอตเลติโกมาดริดเท่านั้นนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ที่เหลือเนี่ย เรียกกันว่ายิงได้ทุกนัดนะครับนัดนี้มาเจอกันนะครับทีมที่มีกองหน้าแบบเฉียบคมมหาศาลทั้งคู่เลยนะครับ ทางด้านของแมนซิตี้ครับนับเฉพาะทีมอ่านับเฉพาะเกมในบ้านนะครับหกนัดหลังเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวนะครับที่เหลือเนี่ยชนะถึงสามนัดนะครับเสมอสองนัดที่แพ้เนี่ยแพ้ในเวมบลีย์นะครับในยูนิฟอร์มของทีมเจ้าบ้านนะครับทางด้านของแมนซิตี้ล่าสุดในบ้านเนี่ยชนะวัตฟอร์ดมา ห้าหนึ่ง ชนะไบรตันมา สามศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล สามสอง ครับชนะเสมอกับลิเวอร์พูลนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ย สองสอง ชนะแอตเลติโกมาดริดครับ หนึ่งศูนย์ เสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับในบ้านนะครับทางด้านของเรอัลมาดริดครับนับเฉพาะเกมเยือนเนี่ยชนะรวดมาหกนัดแล้วนะครับชนะโอซาซูน่ามา สามหนึ่ง ชนะเซบีย่า สามสอง ชนะเชลซี สามหนึ่ง ชนะ เซลตาบิโก้นะครับ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของเรอัลมายอร์กาครับ สามศูนย์ ชนะเรอัลราโยบายากาโน่ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ หกนัดเนี่ยชนะรวดเลยครับทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับ เรตติ้งคะแนนความยากวันนี้ครับทางด้านของแมนซิตี้เจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยก็เป็นงานยากพอสมควรนะครับอยู่ที่สี่คะแนนมาดริดก็สี่คะแนนเช่นเดียวกันนะครับนัดแรกนัดตัดเชือกแบบนี้ก็อาจจะต้องเกรงๆกันหน่อยครับทางด้านของเจ้ายุโรปอย่างราชันชุดขาวนะครับที่ไปเยือนทางด้านของเรือใบสีฟ้าก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของเป๊ป กัวเดโอล่าที่เคยคุมทีมทางด้านของบาร์เซโลนามานะครับเจอกับเรอัลมาดริดอยู่ประจำนะครับในลีกสเปนเนี่ยแล้วก็เอาชนะได้อย่างง่ายดายมาโดยตลอดนะครับทางด้านของ ผู้จัดการทีมอย่างเป๊ป กัวเดโอล่านะครับก็สถิติก็ยังน่าสนใจอยู่ครับ ทางด้านของผู้เล่นนะครับวันนี้ไม่มีรายงานทางด้านของผู้เล่นรอเช็คความฟิตหรือบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ ทั้งคู่เนี่ยลงสนามได้ครบ ทีมเลยนะครับเดี๋ยวไปดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันต่อนะครับ เจ้าบ้านเนี่ยมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม แน่นอนครับเป็นเอดิสันเป็น ผู้รักษาประตูครับวอลเกอร์ดีอาร์ลาปอตอาเก้นะครับลงสนามเป็นทางด้านของกองหลังนะครับสี่ตัวนะครับกลางนะครับมีทางด้านของเดอบรอยโรดี้ซินวานะครับ ยืนครบอีกเช่นเคยนะครับกองหน้าเนี่ยเป็นหน้าเป้าเปลี่ยนนะครับเป็นโฟเดนแทนนะครับสเตอร์ริงออกไปอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็เป็นทางด้านของริยาดมาเลสนะครับลากเรืออยู่ทางด้านขวานะครับมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม ครับลูกทีมของเป๊ป กัวเดโอล่าในวันนี้นะครับ ทางด้านของผู้มาเยือนบ้างนะครับ มาในรูปแบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันนะครับ เรียกกันได้ว่าอาจจะก๊อปปี้แล้วก็เพสลงไปนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นกูตัวนะครับราชันชุดขาวสี่ตัวหลังเนี่ยมีเมนดี้อาราบ้ามิลิเตานะครับคาวาฮาวนะครับทางด้านของกลางเนี่ยสลับสับเปลี่ยนนะครับใช้โทนี่โกรสยืนไปทางด้านของ ซ้ายแทนนะครับทางด้านของวาเลเด้นะครับที่วาเวเด้นะครับที่ยืนกลางแทนนะครับแล้วก็มีโมริชนะครับที่จ่ายบอลคมๆอยู่ด้วยนะครับทางด้านของสามประสานแดนหน้าครับหน้าเป้าธรรมชาติอย่างเบนเซม่านะครับยืนหน้าเป้าทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับทางด้านขวาเป็นทางด้านของโรดิโก้นะครับเรียกกันว่า ทันกันแน่นอนครับเกมนี้นะครับสี่ สาม สามชนกันเลยนะครับวันนี้วัดกันเลยนะครับ เพราะว่าทางด้านของเรอัลมาดริดจะได้เปรียบเล็กน้อยในการมาเยือนแล้วก็กลับไปเล่นในบ้านของตัวเองในนัดที่สองนะครับ สื่อต่างชาติก็ยังให้เสมอกันนะครับในเว็บไซต์นี้เว็บไซต์ของทางด้านของ สถิติแล้วก็ Prediction ของเราก็ให้ทางด้านของแมนซิตี้ชนะนะครับแต่เหล่าร้อยหลาก็มองว่าครับนัดนี้เนี่ย น่าจะเกรงกันครับสี่ทีมสุดท้ายแบบนี้นะครับใครพลาดเนี่ยรับรองนะครับ ร่วงแน่นอนทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยนัดนี้เจอมาดริดนะครับนัดหน้าต้องเปิดบ้านอ่านัดหน้าต้องไปเยือนทางด้านของลีดยูไนเต็ดที่หนีตกชั้นอยู่นะครับก็ยังเป็นงานยากพอสมควรนะครับหลังจากนั้นก็กลับไปเจอทางด้านของเรอัลมาดริดกันอีกนัดหนึ่งครับในเลกที่สองในบ้านของเบอร์อ่าในบ้านของเรอัลมาดริดนะครับหลังจากนั้นเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็ไปเยือนทางด้านของเวสต์แฮมนะครับแล้วก็ต่อด้วยเปิดบ้านรับแอสตันวิลล่านะครับเรียกได้ว่าทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยยังลุ้นทางด้านของแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่นะครับนำลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งแต้มเท่านั้นทางด้านของเรอัลมาดริดครับหายห่วงเรื่องของ ลีกนะครับเพราะว่านำอยู่ห่างมากครับเก็บอีกแค่นัดถึงสองนัดเนี่ยก็การันตีแชมป์ลาลิก้าของสเปนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับเน้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเรอัลมาดริดครับนัดหน้าเจอเอสปันยอลหลังจากนั้นต้องเปิดบ้านรับแมนซิตี้ในเลกที่สองนะครับแล้วก็เป็นศึกทางด้านของ ดาร์บี้เมืองมาดริดนะครับไปเยือนทางด้านของแอตเลติโกมาดริดต่อด้วยเจอเลบันเต้แล้วก็ไปเยือนทางด้านของคาดิสนะครับเรียกกันว่า ยังมีช่องว่างให้เหลือรอดปลอดภัยทางด้านของแชมป์ของลาลิก้าอยู่นะครับทางด้านของเรอัลมาดริดเน้นสองนัดนี้เพื่อเข้าชิงนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านของเหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าครับ แมนซิตี้เหนือกว่าก็จริงครับในบ้านนะครับแต่ฟอร์มในขณะนี้เนี่ยอาจจะต้อง ปรับปรุงกันพอสมควรนะครับแต่ทางด้านของเรอัลมาดริดฟอร์มกระฉูดมากนะครับสำหรับเกมเยือนเนี่ย เรียกว่าข้อผิดพลาดเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหล่าร้อยหลาเอ็นเอียงไปทางด้านของรองทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับครึ่งควบลูกครับ วี ไอ พี ของเราวันนี้นะครับให้เรอัลมาดริดครับครึ่งควบลูกนะครับผมในคู่แรกกันแบบนี้ครับไปต่อกันคู่ที่สองนะครับ ฟูลแลมนะครับเลื่อนชั้นอัตโนมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องรอให้จบฤดูกาลนะครับขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าแน่นอนนะครับ ฟูลแลมครับเปิดบ้านรับการเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับคู่นี้เตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีที่คาเวนคอตเทจนะครับอุณหภูมิแปดองศาเมฆครึ้มเลยนะครับ คู่นี้จะมาหกครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของฟูลแลมนะครับชนะได้ถึงห้าครั้งนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับฟูลแลมเนี่ย นัดล่าสุดบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะมาได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเกมเยือนสามนัดติดเนี่ย ทางด้านของฟูลแลมเนี่ยชนะได้สองนัดนะครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปเยือนฟูลแลมก็ชนะได้ในปีสองพันสิบเก้าใน สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นฟูลแลมชนะได้ในบ้านนะครับ สองศูนย์ นะครับ ไปเยือน ปี สองพันสิบเจ็ด ในแชมเปี้ยนชิพนะครับ ฟูลแลมก็ชนะไป สามหนึ่ง เปิดบ้านรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งสกอร์ต่ำเนี่ยมีแค่สองนัดเท่านั้นที่เจอกันมาหกครั้งหลังนะครับสี่นัดเนี่ยสกอร์เนี่ยทะลุสามลูกทั้งหมดเลยนะครับ สาม สี่ ห้าลูกเลยนะครับการเดินทางวันนี้ครับจากเวสต์บริดฟอร์ดนะครับมาที่ลอนดอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรไปอัปเดตตารางแชมเปี้ยนชิพกันหน่อยครับ ฟูลแลมนะครับ ห่างจากบอร์นมัธเนี่ยอยู่เก้าคะแนนแล้วนะครับเป็นที่แน่นอนแล้วว่าอยู่ในโซนปลอดภัยเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยเจ็ดสิบหกห่างถึงสิบเอ็ดคะแนนแล้วนะครับ ประตูได้เสียบวกถึงหกสิบเอ็ดลูกนะครับทางด้านของฟูลแลมเนี่ยมีมิโตวิชนะครับถล่มทลายประตูไปเก้าสิบเก้าลูกแล้วนะครับตอนนี้ครับทางด้านของฟูลแลม ยิงอีกลูกเดียวนะครับก็จะถึงร้อยประตูนะครับทางด้านของลีกแชมเปี้ยนชิพอย่างฟูลแลมนะครับน่าสนใจมากนะครับยิงถล่มทลายมากนะครับทางด้านของฟูลแลมนอตติงแฮมฟอเรสต์บ้างครับอยู่อันดับสี่ครับมีลุ้นที่จะเลื่อนชั้นอัตโนมัติอยู่นะครับเพราะแข่งอยู่ที่สี่สิบสองนัดครับมีเจ็ดสิบสามคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่ยี่สิบเก้าลูกนะครับที่ขับเคี่ยวกันก็มีทางด้านของฮัดเดนฟิลด์นะครับบอร์นมัธลูตันเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับที่ยังขับเคี่ยวพื้นที่ที่จะเพลย์ออฟแล้วก็เลื่อนชั้นอัตโนมัติกันอยู่นะครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยแข่งเท่ากับบอร์นมัธนะครับแต่แข่งน้อยกว่าฮัดเดนฟิลด์เนี่ยถึงสองนัดนะครับ ถ้านอตติงแฮมฟอเรสต์นัดนี้นัดสำคัญครับถ้าเก็บคะแนนได้เนี่ยขยับขึ้นไปเป็นเจ็ดสิบสี่คะแนนหรือว่าถ้ามีเซอร์ไพรส์ชนะนะครับขยับขึ้นไปเป็นเจ็ดสิบหกคะแนนเท่ากับฮัดเดนฟิลด์นะครับแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับเรียกกันว่ามีลุ้นนะครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่จะเทียบขึ้นไปทางด้านของ เลื่อนชั้นอัตโนมัติเลยนะครับหรือไม่งั้นถ้าอยู่อันดับสามเนี่ยจับฉลากเนี่ยก็จะเจอกับอันดับหกนะครับผม น่าสนใจครับ มาดูฟอร์มกันบ้างครับเจ้าบ้านเนี่ยหลังจาก แต้มห่างแต้มเยอะแล้วนะครับนัดล่าสุดเพิ่งไปเยือนบอร์นมัธนะครับไว้ลายนะครับ เสมอกับบอร์นมัธได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นถล่มเปรสตันนอตเอ็นในบ้านนะครับ สามศูนย์ ไปเยือนดาร์บี้แพ้มา สองหนึ่ง ครับแพ้โคเวนทรีมา สามหนึ่ง ชนะมิดเดิลสโบรมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะ คิว พี อาร์ มา สองศูนย์ นะครับทางด้านของ Nottingham Forest ครับหกนัดหลังเนี่ยชนะถึงห้านัดนะครับฟอร์มดีมากๆนะครับแพ้นัดเดียวเท่านั้นนะครับที่ไปเยือนลูตันแล้วก็แพ้มา หนึ่งศูนย์ ที่เหลือเนี่ยยิง ได้เกือบอ่ายิงได้ทุกนัดนะครับเพราะชนะถึงห้านัดนะครับนัดล่าสุดเพิ่งไปเยือนปีเตอร์บอโรแล้วก็ชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ ชนะเวสต์บอมบริชนะครับ สี่ศูนย์ นะครับแพ้ลูตัน หนึ่งศูนย์ ชนะทางด้านของเบอร์มิงแฮม สองศูนย์ ชนะโคเวนทรีครับ สองศูนย์ นะครับแล้วก็ไปเยือนแบ็กพูลเนี่ยชนะไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับเรียกกันว่า Nottingham Forest ช่วงนี้อยู่อยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆนะครับทางด้านของฟูลแลมครับนับเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยหกนัดเนี่ยชนะสี่นัดแพ้สองนัดนะครับนัดล่าสุดชนะเปรสตันนอตเอ็นไป สามศูนย์ แพ้โคเวนทรี สามหนึ่ง ครับชนะแบ็กเบิร์นโรเวอร์ สองศูนย์ ชนะปีเตอร์บอโร สองหนึ่ง แพ้ฮัดเดนฟิลด์ สองหนึ่ง ครับชนะมิลวอลนะครับ สามศูนย์ ทางด้านของ Nottingham Forest ครับ นับเฉพาะเกมเยือนครับสำหรับทีมหัวตารางแบบนี้ถือว่ายังค่อนข้างดีนะครับ นัดล่าสุดเพิ่งไปเยือนทางด้านของปีเตอร์บอโรชนะมา หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นแพ้ลูตันมา หนึ่งศูนย์ ชนะแบ็กพูล สี่หนึ่ง เสมอเชฟ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ หนึ่งหนึ่ง เสมอกับเปรสตันนอตเอ็น ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะแบ็กเบิร์นโรเวอร์นะครับสองประตูต่อศูนย์ถือว่าฟอร์มดีอยู่นะครับทางด้านของ Nottingham Forest นะครับ เรตติ้งวันนี้ครับทางด้านของฟูลแลมนะครับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้อยู่ที่สองคะแนนนะครับเหมือนจะเป็นงานง่ายครับแต่ทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเหมือนจะแพ้ทางฟูลแลมนะครับอยู่ที่สี่คะแนนเลยนะครับความยากนะครับเพราะเจอจ่าฝูงนะครับแต่ ผมเชื่อว่าทางด้านของฟูลแลมเนี่ยหลังจากที่เลื่อนชั้นอัตโนมัติไปแล้วเนี่ยอาจจะเซฟตัวผู้เล่นแล้วนะครับผม นัดต่อไปฟูลแลมเจอลูตันนะครับหลังจากนั้นปิดท้ายด้วยการไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับยังต้องสู้กันอีกสามนัดที่เหลือเต็มๆฤดูกาลเลยครับ นัดนี้เจอฟูลแลมงานยากแล้วนะครับนัดหน้าเจอสวอนซียากกว่านะครับ สี่คะแนนเท่ากันเลยนะครับก่อนอ่าหลังจากนั้นนัดสุดท้ายต้องไปเยือนฮัลซิตี้นะครับเรียกกันได้ว่าโอ้โหหนทางที่จะเพลย์ออฟหรือหนทางที่จะเลื่อนชั้นอัตโนมัตินี่ก็ยังมีขวากหนามอยู่ครับทางด้านของผู้เล่นนะครับเจ้าบ้านอย่างฟูลแลมเนี่ยมีมิโตรวิชนะครับที่ยิงไปแล้วถึงสี่สิบเอ็ดลูกนะครับคาวาคาวาโยนะครับสิบลูกวิลสันสิบลูกนะครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์มีจอห์นสันนะครับสิบห้าลูกแล้วก็แกปเบนนะครับสิบสองลูกนะครับ เรียกกันว่าสูสีครับสำหรับทางด้านของคู่นี้นะครับแต่ทางด้านของสื่อต่างประเทศเนี่ยให้ทางด้านของฟูลแลมนะครับชนะ หนึ่งอ่าสองประตูต่อหนึ่งนะครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับนัดนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์สู้ตายแน่ๆหลังจากที่เห็นฟอร์มแล้วเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากครับสำหรับเกมบุกของนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่เกมรับก็ยังมีผิดพลาดกันอยู่นะครับเหมือนจะเป็นทางด้านของการแพ้ทางบอลกันด้วยนะครับสำหรับคู่นี้เจอฟูลแลมทีไรนอตติงแฮมฟอเรสต์เสร็จฟูลแลมตลอดนะครับแต่วันนี้เชื่อว่าการร่วมแรงร่วมใจของนักเตะของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ มันจำเป็นต้องมีแต้มครับเพราะฉะนั้นให้รองที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับหนึ่งลูกเต็มครับผมในคู่นี้นะครับ ครบจบสองคู่เลยนะครับวันนี้นะครับเน้นๆกัน วี ไอ พี กับเรอัลมาดริดเลยนะครับเน้นย้ำกันอีกทีนะครับ ให้รองเรอัลมาดริดครับคู่แรกครับครึ่งควบลูกคู่สองรองที่นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับหนึ่งลูกเต็มนะครับ เรียกว่า มีลุ้นท้าย ฤดูกาลแบบนี้มันๆกันเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับสำหรับผู้ติดตามรับชมรับฟังช่องทางของเราร้อยหลาของเรามากๆนะครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีเช่นเคยแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับมีทีเด็ดให้ท่านทุกวันแบบนี้ครับกดติดตามแจ้งเตือนกันไว้ด้วยครับท่านจะได้ไม่พลาดการมาของเราทุกวันแบบนี้ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ